ข้อดีการเปรียบเทียบของมนุษย์และเทวดา เทวดาชั้นดาวดึงส์ มีอายุทิพย์ วรรณทิพย์ มีสุขทิพย์ เหนือมนุษย์ แต่มนุษย์ชาวอุตรกุรุทวีป มีข้อดีคือ เป็นผู้ไม่มีทุกข์ ไม่มีหวงแหน มีอายุที่แน่นอน สำหรับเรา มนุษย์โลกคือชมพูทวีป มนุษย์ชาวชมพูทวีป มีดีเหนือเทวดาและมนุษย์ ชาวอุตรกุรุทวีปคือ เป็นผู้กล้า เป็นผู้มีสติ เป็นผู้ ประพฤติพรหมจรรย์อันเยี่ยม นี่คือข้อดีของมนุษย์ชาวชมพูทวีป มนุษย์โลกเรา นี่คือคำพุทธเจ้า ได้สอนไว้ ได้ตรัสรู้ไว้นะคะ